สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนอยู่ในช่อง Up Nattawis อีกครั้งนะครับ วันนี้กดสงครามกิลด์นะครับ เจอผู้เล่นในเซิร์ฟเวอร์หกทั้งคู่นะครับ ซึ่งทั้งคู่ผมก็เคยเล่นลง dungeon กับพวกเขานะครับ แต่วันนี้เราต้องมาห้ำหั่นกันเองนะครับ ก็พลังของทั้งคู่นะครับของฝั่งตรงข้ามเนี่ยมากกว่าผมนะครับ แต่ผมจะมาแชร์เทคนิคว่าอาวุธปืนใหญ่ที่ทุกคนบอกว่าเล่นยากนะครับ ในแง่ของพลังโจมตีน้อย มุมแคบนะครับ ส่วนใหญ่จะเป็นมุมสูงเนี่ย ผมเล่นเอาชนะผู้เล่นได้ยังไงนะครับ เริ่มต้นผมบินไปใกล้ๆกับผู้เล่นคนที่อยู่ริมขอบนะครับ พยายามเล็งไปตรงเทียนนะครับ ก็พอดีได้ซ้อนกับเขาพอดีนะครับ ด้วยความที่มุมมันดูยากนะครับ เพราะว่ามันอยู่ขอบจอเขาเลยเดาไม่ถูกว่าเราอยู่ตรงไหนนะครับ ผมเลือกที่จะปกปิดตัวตนนะครับ พยายามขยับเฉยๆนะครับ หลอกเขาแต่ว่าไม่ได้ action อะไรใน turn นี้นะครับ ทั้งคู่นะครับ ก็พยายามจะตามหาว่า ไอ ดี หลักผมอยู่ตรงไหนนะครับ ผมก็ได้เอา ไอ ดี รองนะครับ บินไปใกล้ๆเหมือนกันนะครับ แต่จะเน้นไปที่ตัวละครฝั่งซ้ายนะครับ ผู้เล่นซีซันนะครับ แต่ด้วยตำแหน่งที่บินมาตรงนี้เขาน่าจะหาเจอได้ง่ายนะครับ ผู้เล่นชักกี้ได้กดกันขุดนะครับแล้วก็ยังหาตำแหน่งผมไม่เจอนะครับ ก็ turn นี้นะครับ เป็น turn ที่หายตัวใกล้จะหมดนะครับ ผมก็เลยคิดว่าเปิดเผยตำแหน่งเราไปเลยนะครับ ก็เลยยิงเข้าใส่ตัวเองนะครับ และพื้นไม่ยุบด้วยเพราะว่ามีการขุดนะครับ ของฝั่งตรงข้าม ผู้เล่นซีซันนะครับ ก็พยายามหาตัวละคร ไอ ดี รองผมนะครับ ว่าอยู่ตรงไหน เขาก็พยายามโจมตีขุดกระจายนะครับ ให้ไปใกล้ๆเนาะ อันนี้คือค่าพลังนะครับ ก็ สี่หมื่น กว่าๆทั้งคู่เลยนะครับ ผู้เล่นชักกี้ก็พยายามโจมตีผมนะครับ ที่ ไอ ดี รองนะครับ เป็นการลุมนะครับ เพื่อกำจัดตัวละครตัวใดตัวหนึ่งไปก่อนนะครับ จะได้เล่นง่ายเนาะ เป็นสองลุมหนึ่งไปนะครับ และอีกอย่างหนึ่งก็คือจะไม่ได้เป็นการโจมตีให้เลือดตัวเองลดด้วยนะครับ เธอนี้ผมพลาดนะครับ ปาน้ำแข็งพลาด ด้วยการเล่นมุมย้อนกลับมันค่อนข้างยากด้วยนะครับ ผมก็ได้เอา ไอ ดี หลักนะครับ ทำการเดินไปแล้วขุดนะครับ นี่ครับเพื่อนๆคืออานุภาพของปืนใหญ่นะครับ ขุดได้ลึกมากเลยนะครับเพื่อนๆและยิ่งเป็นขอบจอเนี่ยมันเหมือนเป็นกำแพงนะครับทำให้ผู้เล่นชักกี้เนี่ยไม่สามารถที่จะบินได้ง่ายนะครับเขาต้องเดินหามุมแล้วก็ต้องเสย จรวดนะครับให้ไกลนะครับ ผู้เล่นซีซันปาน้ำแข็งมาพลาดนะครับ ก็เฉี่ยวหัวผมไปนะครับข้ามหัวไป จังหวะนี้ผมเอา ไอ ดี รองนะครับ บินนะครับ แต่พลาดเหมือนกันครับ <laughs> เลยจอนะครับจริงๆตั้งใจจะบินไปใกล้ๆขอบจอแล้วก็จะตามไปขุดนะครับ แล้วก็หนีมุมที่เสียเปรียบนะครับ ก็ผู้เล่นชักกี้นะครับก็พยายามบินนะครับ ไปตก ใกล้กับเชิงเทียนอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ผมก็เอา ไอ ดี หลักนะครับ พยายามจะบินตามเนาะ ต้องเล็งดีๆนะครับเพื่อนๆเพราะมันมีแง่งอยู่เนาะแล้วก็หายตัวนะครับเพื่อ สร้างความได้เปรียบในการบินนะครับ ก็เลือกที่จะบินไปตรงกลางนะครับแต่ตำแหน่งที่ผมบินมาตกเนี่ยค่อนข้างจะหาได้ง่ายนะครับเพราะว่าในแมปเวลาตกมันก็จะ เห็นง่ายนะครับ ก็เรียบร้อยครับเดาไม่ยากครับเขาลองปาทดสอบมา turn เดียวเจอเลยนะครับ ผมจำใจนะครับต้องเอา ไอ ดี รองนะครับในการขุดย้อนกลับนะครับเพื่อให้เขาเสีย position เนาะเพราะว่าเขาสามารถปาขุด ไอ ดี หลักหรือ ไอ ดี รองเราได้ง่ายๆเลยนะครับ ยิงไปก่อนครับให้เขาอยู่ในตำแหน่งที่ต่ำกว่าเราเนาะ แล้วผมก็วัดระยะเผื่อไว้ด้วยนะครับ เตรียมที่จะขุดผู้เล่นชักกี้นะครับสำหรับใช้ ไอ ดี หลักนะครับ ก็ turn นี้ผู้เล่นชักกี้ก็พยายามปานะครับ แต่ไม่โดนนะครับ ยังเป็นการวัดระยะอยู่เนาะ เพราะว่าลมต้านย้อนมาเยอะมากเลยนะครับ สองกว่ากว่า ผู้เล่นซีซันก็เตรียมใช้การขุดนะครับ ถ้าเราเห็นการขุดปุ๊บ ผมไม่ลืมที่จะน้ำแข็งมานะครับ ต้องทำลายการกันขุดเขานะครับเพราะ position ของปืนใหญ่ที่ดีนะครับก็คือการทำให้ ผู้เล่นอยู่ต่ำกว่าเรานะครับ ก็เรียบร้อยครับผมก็จะขุดผู้เล่นชักกี้นะครับทำลาย position เขาเนาะด้วย ไอ ดี หลัก ก็พยายามวัดนะครับแต่ว่า turn นี้ผม เหมือนเป็นการขู่ๆนะครับ เนื่องด้วยวัดพลาดนะครับตัวเขาเองไม่ได้ตกลงไปเนาะ แต่ว่าทางเลือกของเขาก็คือจะสู้หรือจะบินหนีนะครับ ถ้าบินหนีก็ ถ้ามีจรวดแล้วนะครับก็ควรจะรีบบินหนีนะครับเพราะไม่อย่างนั้น ผมสามารถใช้ทั้ง ไอ ดี หลักและ ไอ ดี รองขุดเขาได้เลยนะครับ ยังเป็นการวัดระยะอยู่นะครับสำหรับผู้เล่นชักกี้ ผมเอา ไอ ดี รองนะครับ แช่ ผู้เล่นซีซันนะครับ ให้ การขุดหายไปนะครับ ผู้เล่นชักกี้ ต้อง take action เลยนะครับ เขาเอากันขุดมานะครับ เขาเลยเลือกที่ใช้กันขุดก่อนเนาะ แต่ถ้า เป็นผมนะครับ ผมจะ อาจจะเลือกบินหนีเลย หรือว่า อาจจะ ทำอะไรสักอย่างหนึ่งที่สร้างความได้เปรียบให้ทีมตัวเองนะครับ เพราะตอนนี้ถึงแม้ว่าผมไม่ได้ขุดเขาโดยตรงเนี่ย แต่ผมสามารถขุดหลุมรอเขาที่พื้นที่ที่ไม่โดน อำนาจของไอเทมการขุดนะครับ สามารถขุดรอเขาไปตรงข้างหน้าได้นะครับ ผมเลือกที่ปาน้ำแข็งนะครับ เพื่อให้การขุดของผู้เล่นชักกี้หายไปนะครับ และผมก็จริงๆตาเนี้ย ตั้งใจเอา ไอ ดี ลองขุดหลุมรอไว้ก่อนนะครับ แต่ว่ามันดันเฉี่ยวไปโดนน้ำแข็งนิดนึงนะครับ ทำให้ผู้เล่นซีซันหลุดจากพันธนาการนะครับ ผู้เล่นซีซันก็ จะแช่ ไอ ดี หลักผมนะครับ เพื่อที่จะ ลดจำนวนเนาะให้เป็นหนึ่งต่อหนึ่ง เพราะว่า ผู้เล่นฝั่งเขาก็โดนแช่ไปหนึ่งคนนะครับ เหมือนเดิมครับ ผู้เล่นซีซันก็กดกันขุดเหมือนเดิมนะครับ ตอนนี้ ไอ ดี รองผมค่อนข้างเสียเปรียบแล้วนะครับ เลือดเหลือประมาณสัก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ได้นะครับ แล้วผู้เล่นชักกี้ก็หลุดจากพันธนาการครบสอง turn พอดีนะครับ มีการกดเกราะ แล้วก็ จะโจมตีนะครับ ก็น่าจะเป็นสองลุมหนึ่งเนี่ยแหละครับ โจมตีใส่ ไอ ดี รองของผมนะครับ ก็เรียกได้ว่าปางตายนะครับเพื่อนๆ เลือดเหลือแบบเฉียวๆแบบ หลักร้อยนิดๆนะครับ ผมก็ เลือกที่จะ ใช้ การขุดนะครับ ในส่วนของ ไอ ดี รองนะครับ ตั้งใจจะขุดครั้งสุดท้ายก่อนตายนะครับ ทำจังหวะให้กับ ไอ ดี หลักนะครับ ก็คือขุดผู้เล่นชักกี้นะครับ เพราะยังไงถ้า turn หน้า ไอ ดี รองผมโดนโจมตีแล้วตายอย่างน้อย ไอ ดี หลักยังมีภาษีที่ดีกว่านะครับ ไอ ดี หลักหลุดจากการพัฒนาการแล้วนะครับ ก็ turn นี้เป็น turn สั่งตายนะครับ ของผู้เล่นชักกี้นะครับ ผมก็พยายามวัดให้มัน under นิดนึงนะครับ แล้วก็ เหลือเป็นสองต่อหนึ่งแล้วครับ ผมก็เลยเอา ไอ ดี รองนะครับ แช่ให้การขุดของผู้เล่นซีซันหายไปนะครับ แล้วก็ heal ก่อนครับ เอา ไอ ดี หลัก heal ก่อนเนาะ แล้วก็กดเกราะสะท้อนของสัตว์เลี้ยงมดนะครับ จากนั้นแผนของผมก็คือผมตั้งใจจะขุดสุสานรอนะครับใช้ ไอ ดี รอง ทำหน้าที่ครั้งสุดท้ายก่อนตายนะครับ ขุดหลุมไปเลยครับ แบบนี้เลยครับเพื่อนๆเคลียร์ทางไว้เลย อาจจะไม่ต้องสวยงามมากนะครับแต่ให้เขาเล่นยากเนาะถ้าเขาตกลงไป ผู้เล่นซีซันคิดแล้วว่าจะต้องบินหรือจะต้องทำอะไรสักอย่างหนึ่ง ถ้าเขาเลือกที่จะยิง ไอ ดี รองผมเลย ผมมี ไอ ดี หลักในการยิงซ้ำนะครับให้เขาล่วงลงไปนะครับ ผู้เล่นซีซันบินมาใกล้ ไอ ดี หลักผมนะครับผมเลือกที่จะเอาชัวร์นะครับแช่เขาไว้ก่อนนะครับ จากนั้นนะครับผมเอา ไอ ดี รองนะครับเหมือนเดิมครับขุดหลุมรอครับ ถ้าเผื่อยิงเฉี่ยวไปโดน ผู้เล่นซีซันก็จะทำให้เขาล่วงลงมาด้วยนะครับ ผู้เล่นซีซันเพิ่งบินมานะครับเขาต้องรอ cooldown หนึ่ง turn นะครับ turn นี้ก็ขุดเลยครับใช้ ไอ ดี หลักขุดให้ได้ position นะครับในการ สร้างความได้เปรียบนะครับก็ สังเกตดูนะครับผมจะขุดแบบ เน้นทำความได้เปรียบนะครับจะไม่ได้เน้นให้ถึงตายเลยนะครับเพราะว่ายังไม่สามารถขุดให้ถึงตายได้เนาะ ตอนนี้เขาต้องเดินหามุมแล้วนะครับ เขายังไม่สามารถยิงแม้แต่ ไอ ดี รองผมที่เหลือนิดเดียวให้ตายได้นะครับ ผมมี ไอ ดี รองนะครับในการย้ำเนาะแต่ว่าผมเลือกที่จะยิงเป็น damage นะครับเพราะว่าผมไม่สามารถขุดเขาได้แล้ว และน้ำแข็งก็ยังเป็น cooldown อยู่นะครับยังไม่สามารถใช้ได้ แต่ turn เนี้ยมีการทำลายการขุดเหมือนกันนะครับผมก็งงเหมือนกันว่าทำไมการขุดเขาถึงไม่ออกฤทธิ์นะครับ ตอนนี้เลือดเขาเหลือน้อยมากๆแล้วนะครับผมสามารถทำได้ทั้งยิงขุด ให้เขาตกลงไปตายหรือว่า ยิง damage ก็ได้นะครับผู้เล่นซีซันเลือกที่จะบินมานะครับแล้วมาติดตรงแง่งพอดี turn เนี้ยเป็น turn ที่ ถ้าแม่นและมั่นใจในฝีมือนะครับสามารถยิงเป็น damage ได้เลยแต่ผมเลือกที่จะยิงเป็นขุดนะครับเพื่อที่ ทำลาย position อีกครั้งหนึ่งเอาชัวร์นะครับเพราะเรามีสอง ไอ ดี เนาะเขาเริ่มบ่นแล้วครับว่าน่าเบื่อนะครับ <laughs> ก็เป็นกลยุทธ์การเล่นนะครับ เสร็จปุ๊บ turn เนี้ยครับผมสามารถใช้ ไอ ดี ไหนก็ได้นะครับในการฆ่าเขาได้เลย เขายังไม่กล้าที่จะยิง ไอ ดี สัก ไอ ดี ผมเลยนะครับเพราะว่ามุมหรือ จังหวะการยิงอ่ะยังไม่ได้นะครับก็ มาถึงตอนนี้นะครับผมจะใช้ตัวละครไหนฆ่าก็ได้นะครับเพราะว่า เลือดเขาเหลือน้อยมากๆแล้วนะครับก็ ประมาณนี้ครับเพื่อนๆสำหรับ trick การเล่นปืนใหญ่ สอง ไอ ดี นะครับ โชคดีนะครับที่ด่านนี้เป็นด่านที่ขุดได้เนาะแล้วก็ต้องใช้ชั้นเชิงนิดนึงนะครับ ไอเทมที่ผมแนะนำติดมาก็คือน้ำแข็งนะครับแล้วก็กันขุดแล้วก็หายตัวเนาะ ถ้าเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ